สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Japan Survival Guide สามสิบ บทสนทนาภาษาญี่ปุ่น ฉบับพกพา ใครที่กำลังจะไปเที่ยวญี่ปุ่น หรือแค่อยากเริ่มต้นเรียนภาษาญี่ปุ่นแบบไม่ปวดหัว มาถูกที่แล้วค่ะ บทเรียนนี้จะพาเราไปรู้จักประโยคญี่ปุ่นง่ายๆ ที่ใช้ได้จริง ตั้งแต่กิน เที่ยวช็อป พัก ไปจนถึงเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆ ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องจำคันจิเยอะ แค่ฟัง พูดตาม และสนุกไปด้วยกันก็พอ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ หยิบสมุดเล่มเล็กๆ ของเรา แล้วออกเดินทางไปญี่ปุ่นด้วยกันเลย เอ๊ะ แล้วทำไมเราต้องพูดภาษาญี่ปุ่นด้วยล่ะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ ลองนึกภาพว่าเราไปเที่ยวญี่ปุ่น แล้วถามว่า Do you speak English? บางครั้งเขาอาจจะงงนิดหน่อย แต่ถ้าเราลองพูดแค่คำง่ายๆว่าすみませんเท่านี้เอง รอยยิ้มก็มาแล้วค่ะ คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่น่ารักและพร้อมช่วยเหลือมาก แค่เราเริ่มต้นด้วยภาษาของเขา การสื่อสารก็จะง่ายขึ้น ทริปก็สนุกขึ้นทันทีเลย ต่อไปเรามาดูวิธีอ่านสไตล์เรากันนะคะหนึ่งคำจะมี สาม อย่างง่ายๆ คำภาษาญี่ปุ่น คำอ่านเป็นเสียงไทย และความหมาย เช่นคำนี้เลยค่ะ こんにちは แปลว่า สวัสดีตอนกลางวัน ไม่ต้องกลัวอ่านผิด แค่ฟังแล้วพูดตามก็พอ เคล็ดลับสำคัญคำว่าすみませんเป็นคำวิเศษมาก ใช้ได้ทั้งขอโทษ และขอรบกวนหน่อย พูดคำนี้ได้ใช้ได้แทบทุกสถานการณ์เลยค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ งั้นไปเริ่มบทสนทนาแรกกันเลย เข้าสู่ตอนที่ หนึ่ง การทักทายและมารยาทพื้นฐานกันค่ะ เวลาไปญี่ปุ่น แค่เริ่มต้นทักทายดีๆ บรรยากาศก็เป็นมิตรขึ้นทันทีเลยนะคะ ตอนเช้าถ้าเจอกันครั้งแรก เราพูดว่า おはようございますแปลว่าอรุณสวัสดิ์พร้อมโค้งเล็กน้อย น่ารักและสุภาพมากเลยค่ะ ถ้าจะเรียกพนักงานหรือขอความช่วยเหลือ พูดคำวิเศษอีกแล้วค่ะすみませんใช้ได้ทั้งขอโทษนะคะ และขอรบกวนหน่อยค่ะ พอได้รับของหรือมีคนช่วยเรา อย่าลืมพูดว่าありがとうございますแปลว่าขอบคุณมากค่ะ และมีเคล็ดลับเล็กๆ ด้วยนะคะ การโค้งหรือโอจิกิ เป็นมารยาทสำคัญของญี่ปุ่น ยิ่งโค้งต่ำก็ยิ่งแสดงความเคารพมากขึ้น ไม่ต้องกังวลค่ะ แค่โค้งนิด ๆ พร้อมรอยยิ้มก็ประทับใจแล้ว โอเค ทักทายเป็นแล้ว มารยาทพร้อมแล้ว ไปต่อบทสนทนาถัดไปกันเลยนะคะ ต่อไปคือช่วง เริ่มบทสนทนาแล้วค่ะ แค่รู้ประโยคง่ายๆ ไม่กี่คำ เราก็ผูกมิตรกับคนญี่ปุ่นได้สบายเลย ถ้าเจอใครครั้งแรก เริ่มด้วยคำสุภาพน่ารักคำนี้ค่ะ
はじめまして แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จัก จากนั้นบอกชื่อตัวเอง เช่น นนเดส แปลว่า ฉันชื่อนนท์ค่ะ ครับ ถ้าอยากรู้ว่าเขาพูดภาษาอังกฤษได้ไหม ถามเบาๆว่า 英語を話せますか หมายถึง คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหมคะ แล้วอย่าลืมประโยควิเศษประจำบทนี้นะคะ よろしくお願いします คำนี้ไม่มีคำแปลตรงตัว แต่ความหมายประมาณว่า ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ใช้พูดปิดท้ายการแนะนำตัวเสมอเลย พูดประโยคนี้พร้อมรอยยิ้ม รับรองว่าดูสุภาพ เป็นมิตร และน่าประทับใจสุดๆ เลยค่ะ โอเค เริ่มบทสนทนาเป็นแล้ว เดี๋ยวบทต่อไปเราจะไปใช้จริงกันมากขึ้นนะคะ
มาถึงตอนที่ สอง ขึ้นรถไฟให้ถูกขบวนกันแล้วค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ถึงรถไฟญี่ปุ่นจะดูซับซ้อน แต่ถ้ารู้ประโยคสำคัญไม่กี่คำ การเดินทางจะง่ายขึ้นมากเลยค่ะ เริ่มจากตอนซื้อตั๋วก่อนเลย ถ้าอยากไปที่ไหน พูดประโยคนี้ได้เลยค่ะ สถานที่มาเดโนะคิปปุโอคุดาไซแปลว่า ขอตั๋วไปสถานที่หน่อยค่ะ ถ้าหลงทางหรือไม่แน่ใจว่าสถานีอยู่ไหน ถามง่ายๆว่า 駅はどこですか หมายถึงสถานีรถไฟอยู่ที่ไหนคะ และก่อนขึ้นรถไฟเพื่อความชัวร์สุดๆ ถามพนักงานหรือคนแถวนั้นว่าこの電車はสถานที่นี้行きますか แปลว่า รถไฟขบวนนี้ไปสถานที่ไหมคะ แค่ถามให้มั่นใจก่อนขึ้น ก็ไม่ต้องกลัวขึ้นผิดขบวนแล้วค่ะ จำไว้นิดนึงนะคะ คนญี่ปุ่นยินดีช่วยเสมอ แค่เรากล้าถามและพูดช้าๆ ชัดๆ ก็ผ่านเฉยแน่นอน โอเค รถไฟไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้ว บทต่อไปเราจะไปลุยสถานการณ์ใหม่ๆ กันต่อค่ะ
ต่อไปเป็นสถานการณ์ที่เจอบ่อยมากๆ ตอนเที่ยวญี่ปุ่นค่ะ ถามทางและขึ้นแท็กซี่ ถ้าขึ้นแท็กซี่ แค่บอกปลายทางง่ายๆ แบบนี้ก็พอค่ะ สถานที่มาเดโอเนไกชิมัสแปลว่า ไปที่สถานที่ด้วยค่ะ ไม่ต้องพูดยาว แค่บอกชื่อสถานที่ชัดๆ คนขับเข้าใจแน่นอนค่ะ มีข้อควรรู้นิดนึงนะคะ ประตูแท็กซี่ญี่ปุ่น เปิดปิดอัตโนมัติ ไม่ต้องดึงเองนะ เดี๋ยวตกใจเอาได้ ถ้าเราเดินอยู่บนถนน แล้วไม่แน่ใจว่าจะเดินต่อดีไหม ถามแบบสุภาพสุภาพได้เลยค่ะここから歩けますか แปลว่า จากตรงนี้เดินไปได้ไหมคะ แค่ชี้แผนที่ในมือถือไปด้วย พูดช้าๆ พร้อมรอยยิ้ม คนญี่ปุ่นก็พร้อมช่วยเต็มที่เลยค่ะ โอเค ถามทางได้ ขึ้นแท็กซี่เป็นแล้ว ญี่ปุ่นก็ไม่หลงอีกต่อไปแล้วนะคะ
มาถึงตอนที่ สาม เช็คอินเข้าที่พักกันแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม เกสต์เฮาส์หรือเรียวกัง แค่รู้ประโยคพื้นฐานไม่กี่คำ การเช็คอินก็ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ เริ่มต้นที่เคาน์เตอร์ พูดสุภาพสุภาพว่า チェックインをお願いします แปลว่า ขอเช็คอินค่ะ จากนั้นบอกชื่อที่จองไว้ โยยัคุชิตะ ชื่อ เดส หมายถึง จองไว้ในชื่อ ชื่อค่ะ เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมถามสิ่งสำคัญมาก ๆ นะคะ Wi-Fi はありますか แปลว่า มี Wi-Fi ไหมคะ แค่นี้ก็พร้อมเข้าห้อง พักผ่อนสบาย ๆ แล้วค่ะ เคล็ดลับนิดนึง เวลายื่นพาสปอร์ตหรือของให้พนักงาน ยื่นด้วยสองมือพร้อมยิ้มเบาๆ จะดูสุภาพและน่าประทับใจมากเลยนะคะ โอเค เช็คอินผ่านแล้ว เดี๋ยวบทถัดไปเราจะไปลุยสถานการณ์สนุกๆกันต่อค่ะ
มาถึงหมวดฝากกระเป๋าและแก้ปัญหาแล้วค่ะ เป็นประโยคสำคัญมากๆสำหรับเวลาฝากกระเป๋า หรือเจอปัญหาเล็กๆ ระหว่างเข้าพัก ถ้ามาถึงก่อนเวลาเช็คอิน และอยากฝากกระเป๋าไว้ก่อน พูดประโยคนี้ได้เลยค่ะ 荷物を預かってもらえますかแปลว่า ช่วยฝากกระเป๋าเดินทางหน่อยได้ไหมคะ ส่วนสถานการณ์ฉุกเฉินที่เจอบ่อย ลืมกุญแจไว้ในห้อง ไม่ต้องตกใจนะคะ บอกพนักงานว่า鍵を部屋に忘れましたแปลว่า ลืมกุญแจไว้ในห้องค่ะ พูดช้าๆ ชัดๆ พนักงานจะช่วยจัดการให้แน่นอนค่ะ และมีเกล็ดวัฒนธรรมเล็กๆ มาฝากด้วยนะคะ ถ้าไปพักเรียวกัง เราจะได้ใส่ชุดยูกาตะเดินในโรงแรมได้ แต่ถ้าเป็นโรงแรมทั่วไป ไม่ควรใส่ออกมานอกห้องนะคะ โอเค ฝากกระเป๋าได้ แก้ปัญหาเป็น ทริปญี่ปุ่นก็อุ่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ
หิวกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นไปตอนที่ สี่ เข้าร้านอาหารกันเลยค่ะ พอถึงหน้าร้าน พนักงานจะถามว่ามากี่คน เราตอบง่ายๆได้เลยว่า ふたりです แปลว่า มาสองคนค่ะ นั่งโต๊ะเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมขอเมนูนะคะ พูดสุภาพสุภาพว่า メニューをください หมายถึง ขอเมนูหน่อยค่ะ ถ้าเมนูเยอะจนเลือกไม่ถูก ใช้ประโยคนี้ได้เลยค่ะ おすすめは何ですか แปลว่า เมนูแนะนำคืออะไรคะ พนักงานมักจะแนะนำของอร่อยประจำร้านให้ ไม่พลาดแน่นอนค่ะ เคล็ดลับเล็กๆนะคะ ร้านอาหารญี่ปุ่นหลายร้าน ไม่ต้องทิป แค่พูดขอบคุณพร้อมรอยยิ้ม ก็ดีใจแล้วค่ะ โอเค สั่งอาหารเป็นแล้ว พร้อมอิ่มอร่อยในญี่ปุ่นแล้วนะคะ
ถึงช่วงสั่งอาหารและคิดเงินแล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ แค่จำสามขั้นตอนนี้ไว้ กินร้านญี่ปุ่นได้สบายมากเลย ขั้นตอนที่ หนึ่ง สั่งอาหาร ถ้าเห็นเมนูในรูปแล้วอยากได้จานนั้น ชี้ไปแล้วพูดว่าこれをくださいแปลว่าเอาอันนี้ค่ะ ง่ายมาก ไม่ต้องอ่านชื่ออาหารเลยค่ะ ขั้นตอนที่ สอง ขอเครื่องดื่ม ถ้าอยากได้น้ำเปล่า พูดสุภาพสุภาพว่า お水をください
หมายถึง ขอน้ำเปล่าหน่อยค่ะ ร้านญี่ปุ่นส่วนใหญ่ให้น้ำฟรีด้วยนะคะ ขั้นตอนที่ สาม คิดเงิน กินอิ่มแล้ว เรียกพนักงานแล้วพูดว่า โอไคเคโอโอเนไกชิมัสแปลว่า เก็บเงินด้วยค่ะ แล้วก็เตรียมจ่ายได้เลยค่ะ เกร็ดวัฒนธรรมเล็กๆ ก่อนเริ่มกินอาหาร คนญี่ปุ่นจะพูดว่า いただきます และหลังกินเสร็จ พูดว่า ごちそうさま เป็นการขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนั้นค่ะ โอเค สั่งได้จ่ายเป็น ร้านอาหารญี่ปุ่นก็ไม่ยากอีกต่อไปแล้วนะคะ มาถึงตอนที่ ห้า ช็อปให้เพลิน เดินจนเมื่อยกันแล้วค่ะ ญี่ปุ่นนี่แหล่งช็อปของน่ารัก ของดี ของใหม่เพียบเลยใช่ไหมคะ เริ่มจากการถามราคาก่อนเลย ถ้าถือของอยู่แล้วอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ พูดง่ายๆว่าこれはいくらですかแปลว่า อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ ต่อมาถ้าอยากลองสินค้า โดยเฉพาะเสื้อผ้า ถามสุภาพสุภาพได้เลยค่ะ 試着してもいいですかหมายถึง ขอลองชุดได้ไหมคะ แล้วถ้าอยากได้ของรุ่นใหม่ หรือไซส์ สี แบบอื่น ใช้ประโยคนี้ค่ะ 新しいのはありますかแปลว่า มีสินค้าตัวใหม่ไหมคะ แค่จำสามประโยคนี้ไว้ เดินช็อปได้มั่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ เคล็ดลับนิดหนึ่งนะคะ ร้านเสื้อผ้าญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะให้พนักงานช่วยดูแลอย่างสุภาพ ไม่ต้องเกรง แค่ยิ้มแล้วพูดเบาๆ เขาพร้อมช่วยแน่นอนค่ะ โอเค ถามราคาเป็น ลองของได้ ช็อปญี่ปุ่นก็สนุกขึ้นอีกขั้นแล้วค่ะ
มาถึงหมวดช็อปอย่างฉลาดประหยัดได้จริงแล้วค่ะ นอกจากซื้อของสนุก เรายังประหยัดเงินได้อีก ถ้ารู้ประโยคพวกนี้นะคะ เริ่มจากตอนจ่ายเงินก่อนเลย ถ้าอยากถามว่า จ่ายบัตรได้ไหม พูดสุภาพสุภาพว่า カードでいいですかแปลว่า จ่ายด้วยบัตรเครดิตได้ไหมคะ พนักงานจะพยักหน้าหรือบอกวิธีจ่ายให้เลยค่ะ ต่อมาสำคัญมาก นักท่องเที่ยวอย่างเรา อย่าลืมถามเรื่อง tax free นะคะ พูดประโยคนี้ได้เลย 免税で買えますかหมายถึง ซื้อแบบปลอดภาษีได้ไหมคะ ถ้าได้ พนักงานจะขอพาสปอร์ตตัวจริง เพื่อทำ tax refund ให้ทันทีเลยค่ะ ข้อควรจำสำคัญ ต้องพกพาสปอร์ตตัวจริงเสมอ ถ้ามีแต่รูปถ่ายจะทำ tax free ไม่ได้นะคะ โอเค จ่ายเงินเป็น ขอ tax free ได้ ช็อปญี่ปุ่นก็ทั้งสนุกทั้งคุ้มเลยค่ะ
เดินเที่ยวสนุกสนุกๆอยู่ดีๆ ถ้าเกิดไม่สบายขึ้นมาล่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ มาดูตอนที่ หก เจ็บป่วยและเหตุฉุกเฉินเล็กๆกันค่ะ ถ้ารู้สึกปวดหัว บอกอาการง่ายๆได้เลยว่า頭が痛いですแปลว่า ฉันปวดหัวค่ะ แค่บอกอาการสั้นๆ แบบนี้ คนญี่ปุ่นก็พอจะเข้าใจแล้วค่ะ
ถ้าอยากหาร้านขายยา ถามทางสุภาพสุภาพว่า คุซุริยาวะโดโคเดสคะ หมายถึง ร้านขายยาอยู่ที่ไหนคะ เวลามองหาร้านขายยา ให้สังเกตป้ายตัวอักษรนี้นะคะ คือซุริ เห็นปุ๊บ แปลว่าร้านขายยาแน่นอนค่ะ เคล็ดลับนิดนึง ร้านขายยาญี่ปุ่นหลายร้าน พนักงานช่วยแนะนำยาได้ ถ้าเราบอกอาการช้าๆ ชัดๆ เขาจะช่วยเลือกยาให้เหมาะเลยค่ะ โอเค รู้วิธีบอกอาการ หาร้านขายยาเป็น เที่ยวญี่ปุ่นก็อุ่นใจขึ้นเยอะเลยนะคะ
เวลาเที่ยวต่างประเทศ บางทีอาจมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้น ไม่ต้องกลัวนะคะ แค่รู้วิธีขอความช่วยเหลือก็อุ่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ ถ้าเกิดทำของสำคัญหาย เช่น กระเป๋าสตางค์ บอกได้เลยว่าไซฟูなくしましたแปลว่า ฉันทำกระเป๋าสตางค์หายค่ะ พูดประโยคนี้กับพนักงานหรือตำรวจ เขาจะช่วยแนะนำขั้นตอนต่อให้ค่ะ อีกสถานการณ์หนึ่งที่เจอบ่อย คืออยากขออนุญาตถ่ายรูป ถามสุภาพสุภาพว่า 写真を撮ってもいいですかแปลว่า ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ การขออนุญาตก่อนเป็นมารยาทที่คนญี่ปุ่นให้ความสำคัญมากเลยค่ะ และคำสำคัญที่สุด ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินจริง ๆ และต้องการความช่วยเหลือทันที พูดเสียงดังชัดๆว่า 助けてแปลว่า ช่วยด้วย ใช้คำนี้เฉพาะเวลาจำเป็นจริง ๆ นะคะ โอเค รู้จักขอความช่วยเหลือแล้ว เที่ยวญี่ปุ่นก็อุ่นใจขึ้นอีกขั้นเลยนะคะ
ก่อนจบทริป เรามาทบทวน ห้า คำวิเศษที่ช่วยให้เอาตัวรอดในญี่ปุ่นได้แทบทุกสถานการณ์กันค่ะ จำแค่ ห้า คำนี้ก็พอเลยนะคะ หนึ่ง. สุมิมาเซนใช้เรียกคน ขอโทษ หรือขอความช่วยเหลือ เป็นคำที่ใช้บ่อยที่สุดเลยค่ะ สอง. อาริกาโต แปลว่าขอบคุณ พูดพร้อมรอยยิ้มเมื่อไหร่ บรรยากาศดีขึ้นทันทีเลยค่ะ สาม. โทยเระ แปลว่าห้องน้ำ จำคำนี้ไว้อุ่นใจทุกที่ค่ะ สี่. อิคุระ แปลว่า ราคาเท่าไหร่ ใช้ช้อปปิ้งได้ทุกสถานการณ์เลยค่ะ ห้า. เอโกะ ใช้ถามว่าพูดภาษาอังกฤษได้ไหม ช่วยเปิดทางการสื่อสารได้ดีมากค่ะ แค่ ห้า คำนี้ก็เที่ยวญี่ปุ่นได้สนุก มั่นใจ และยิ้มได้ตลอดทริปเลยนะคะ ขอให้ทุกคนเที่ยวให้สนุก เก็บความทรงจำดีๆ ให้เต็มหัวใจเลยค่ะ